สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพาทุกคนนะครับดูวิธีการเขียน JavaScript นะครับให้โค้ด JavaScript เนี่ยสั้นลงนะครับก็จะเป็นเทคนิคนะฮะใน JavaScript ที่เราเนี่ยควรที่จะรู้เลยนะครับเพราะว่าการเขียน JavaScript เนี่ยแน่นอนว่าถ้าเรารู้เทคนิควิธีการเขียนนะครับผมก็จะทำให้โค้ดของเราเนี่ยดูสั้นลงดูกระชับขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเราควรที่จะรู้เทคนิคการเขียน JavaScript แบบไหนบ้างนะครับเพื่อชีวิตในการเขียน JavaScript ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับ เทคนิคแรกนะครับก็คือการเขียน if else แบบสั้นๆนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ if statement ใช่ไหมครับ if else อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเขียน if else ให้สั้นๆเนี่ยนะครับเราสามารถใช้เป็นตัว ternary operator นะครับผมในการที่จะสร้างเงื่อนไขเนี่ยให้สั้นลงได้นั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะฮะตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นผมมี if นะครับผมผมเนี่ยจะมีการอ่ะสร้างตัวแปรก่อนอันดับแรกนะครับผมจะ let นะฮะ is empty นะครับผมก็คือผมจะเช็คนะฮะว่าถ้าเกิดว่ามันว่างนะครับ มัน empty จริงเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมกำหนดเป็น true ก็คือมัน empty จริงๆนะฮะอ่ะผมก็จะเช็คว่า is empty นะครับ เท่ากับ true จริงนะครับ ก็คือมันเป็นค่าว่างจริงนะฮะ ผมก็จะให้ console log นะครับว่า empty นะครับ else นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ว่างนะครับ ผมก็จะให้ is not นะครับ empty นะฮะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นนะฮะว่าทางคอนโซลเนี่ยมันออกมาเป็น empty เพราะว่าผมเซตเป็น true นะครับ ทีนี้ถ้าผมเซตเป็น false เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะออกมาเป็น is not empty นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยโค้ดทำงานถูกต้องนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการเขียน if else แบบไม่ต้องมี if else แบบนี้ทำยังไงนะครับ ตรงนี้ครับเราก็จะใช้ตัวนี้ฮะ ternary operator นะครับ อันนี้คือชื่อมันนะฮะ ก็จะเป็นการเขียน if else แบบสั้นๆ นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ตัวนี้ไปนะครับ อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตัวแปรนะครับออกมานะฮะ แล้วผมเนี่ยก็จะมีนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมีการเช็คนะฮะ ก็จะดึงเอาตัวแปร is empty มานะครับ และทีนี้เราก็จะมีการใช้ ternary operator ก็คือมันจะเป็นตัวเครื่องหมาย question mark แบบนี้นะครับ ซึ่ง syntax มันจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี colon แล้วก็ตามด้วย semicolon นะครับ จากนั้นเนี่ยข้อมูลระหว่าง colon นะครับ ตรงนี้นะฮะสองตัวเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าค่ามันเป็นจริง เราจะต้องใส่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเป็นจริงใช่ไหมครับ ก็ให้ใส่ค่า empty ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นจริงก็คือ else นั่นเองก็จะให้ใส่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ขยายนิดนึงนะฮะ โอเค นี่นะฮะ กด save นะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมปิด อ่า ลบ semicolon ออกไปนะครับ เพราะว่ามันแจ้ง error นะฮะ โอเค แบบนี้นะครับ เห็นไหมพอผมกด save ปุ๊บ ก็จะออกมาเป็น empty เพราะว่ามันเป็น true ก็คือเป็น empty นั่นเองนะครับ ก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็น false นะครับ ก็จะออกมาเป็น is not empty ฝั่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องมี if else เลยนะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัว ternary operator แบบนี้ได้เลยนะครับ เช็คบรรทัดเดียวนะครับผม หรือว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเขียนยาวไปเพราะว่าผมเนี่ยใช้ console log ใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะ console log แค่ครั้งเดียวก็ได้นะครับ โอเค แล้วข้างในนี้ผมก็จะดึงเอาตัวแปร is empty มานะครับผม แล้วก็เช็คนะฮะ ก็อันนี้ถ้า empty ก็จะให้แสดงออกมาว่า empty ถ้าเกิดว่าไม่ empty ก็ is not empty นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ก็จะได้เหมือนกันนะครับผม empty นะฮะ เปลี่ยนเป็น false ดูนะครับ ก็จะ is not empty แบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับเทคนิคแรกก็คือการใช้ ternary operator ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เทคนิคที่สองนะครับก็คือการ destructuring นะครับผม ซึ่งการ destructuring เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆเลยก็คือมันจะเป็นการดึงเอาค่าจาก object เนี่ยออกมาทำเป็นตัวแปรนั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับว่าเราจะ destructuring อ่าตัวแปรของเราเนี่ยค่าในตัวแปรของเราเนี่ยยังไงนะฮะ ตรงนี้ครับผมก็จะมีการสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า post นะครับ ซึ่ง post ของผมเนี่ยเป็น object เห็นไหมฮะ อ่า เป็น object นะครับ และทีนี้ใน object ผมเนี่ยก็จะมีอาจจะมีข้อมูล อย่างเช่นผมจะมี property นะครับ ชื่อว่า data อ่า แล้วก็ใน data เนี่ยผมจะมีข้อมูลเหมือนกันนะครับ ซึ่ง data ก็จะเก็บเป็น object เหมือนกันนะครับ ก็ผมจะมี ไอ ดี หนึ่งนะครับ มี title นะครับ เป็น post หนึ่งนะครับ อ่า มี text นะฮะ เขียนว่า some text นะฮะ แล้วก็ author นะครับ เขียนว่าปฏิภาณนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้คือ object ของผม แล้วก็มีข้อมูลภายในเป็น data นะครับ และใน data ก็จะมี property เป็นข้อมูลที่เราสามารถเข้าถึงได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีเดิมนะครับ ที่เราจะเข้าถึงข้อมูลก็คือ เราจะต้องสร้างตัวแปรมาหนึ่งตัวใช่ไหมอย่างเช่น ผมต้องการเข้าถึง ไอ ดี อย่างเงี้ย ผมก็จะต้องสร้างตัวแปรชื่อว่า ไอ ดี ใช่ไหมครับ และผมก็จะต้องเข้าถึงนะครับผม ในส่วนของตัวแปร post แล้วก็ dot นะครับ data แล้วก็ dot ไอ ดี อ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือมันจะเป็นการเข้าถึง object post เข้าถึงตัว data แล้วก็เข้าถึง ไอ ดี แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวแปร ไอ ดี นะครับ จากนั้นลอง console log ดูนะครับ ไอ ดี นะฮะ อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าก็ข้อมูลจะแสดงได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเขียนเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเข้าถึงข้อมูลทุกตัวเลย อ่า อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเข้าถึงทุกตัวนะครับ ก็จะ title นะฮะ text แล้วก็ author นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลบออกไปนะฮะ แล้วผมก็จะ console log ออกมานะฮะ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นอ่า template string หรือว่า template literal แล้วกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เรียนรู้นะฮะในวิดีโอนี้ด้วยว่ามันคืออะไรนะครับอ่าตรงนี้ผมก็จะดึงเอาตัวแปรมาแสดงเลยนะครับ id นะครับ title แล้วก็ author นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าผมกด save ปุ๊บเนี่ยนะครับอ่าทุกคนก็จะเห็นว่าตัวข้อมูลเนี่ยก็จะออกมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนสั้นกว่านี้ได้ ก็คือจะเป็นการใช้การทำ destructuring นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ตัวนี้ไว้นะครับอ่าจากนั้นนะครับด้านล่างตรงนี้ฮะผมจะมีการ destructuring นะครับ ซึ่งมันจะเขียนแบบนี้นะฮะ destructuring นะครับนี่นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ console log เนี่ยผมจะลบออกไปก่อนนะครับ ด้านล่างตรงนี้ครับ เวลาที่เราจะทำการ destructuring เนี่ยก็ง่ายๆครับ เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวแปรเนี่ยเราจะมีการใช้นี่ฮะปีกกา ก็คือเป็น object ใช่ไหมครับ เราจะ destructuring ในส่วนของ object ของเรานะครับ จากอะไร จากตัวแปร post นั่นเองนะครับผมอ่าตรงนี้ผมจะใช้ post dot data นะครับ เพราะว่าเราจะเอาข้อมูลจาก data มานั่นเองนะครับ ก็จะเข้าถึง post แล้วก็ data จากนั้นเนี่ยเราจะดึงนะครับ หรือว่าเราจะทำการ destructuring ค่าตรงนี้มานะครับ ซึ่งในปีกกาตรงนี้ครับ เราก็สามารถใส่เป็น id นะครับ แล้วก็ comma นะฮะ แล้วก็ title text author แบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะเอาค่ามาแสดงก็สามารถดึงตัวแปรมาได้เลยนะครับ อย่างเช่น id นะฮะ อ่า title นะครับผม text นะฮะ author แบบนี้นะครับ กด save ดูเห็นไหมครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าค่าก็จะแสดงออกมาเหมือนกัน หนึ่ง post หนึ่ง some text PatiPhan แบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการดึงเอาค่าจากตัวแปรนะครับ จาก object อะไรก็ตามออกมาแบบนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะทำแบบอ่า destructuring แบบ nested ได้นะครับ ก็คือแบบซ้อนกันนะครับ ก็มาดูอีกวิธีหนึ่ง ผมจะคอมเมนต์ไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะคอมเมนต์ไว้แล้วก็เขียนว่า destructuring แบบอ่า nested นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะดึงเหมือนเดิมครับ ค่าจาก post นะฮะ แต่ตรงนี้ผมเขียนแค่ post ก็พอนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะมีการ destructuring แบบซ้อนกันนะครับ ข้างในนี้ครับเราก็จะดึงนะฮะข้อมูลจาก Data มาแบบนี้ได้เลยนะครับ ตามด้วยนะครับ colon แล้วก็ข้อมูลข้างในมันก็คือมี id ใช่ไหมฮะ มี title นะครับ มี text แล้วก็มี author นี่นะฮะ อันนี้คือการ destructuring แบบซ้อนกันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เห็นไหมฮะ อ่า นี่ครับ เราจะทำแบบนี้ก็ได้ จะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ก็พอผมกด save เห็นไหมว่าข้อมูลก็จะออกมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคครับ นี่ครับก็เป็นเรื่องของ destructuring นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้งานกันดูได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเขียนโค้ดนะครับ JavaScript เนี่ยได้น้อยลงด้วยนะครับผม ต่อไปครับก็จะเป็นการเขียน for loop แบบสั้นๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแบบเดิมกันดีกว่านะครับ แบบเดิมเนี่ยก็อย่างเช่นผมจะมีเป็นอ่า fruits นะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมก็จะเก็บเป็น array มี apple นะครับ มี banana นะครับ มี mango แบบนี้นะครับ และทีเนี้ยถ้าผมจะ loop ค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องใช้ for ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมจะต้องสร้างตัวแปร i เท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมครับ อ่ะกำหนดค่าให้ i เท่ากับ ศูนย์ จากนั้นก็ i นะครับ ถ้าเกิดว่า i เนี่ยน้อยกว่านะครับ fruits dot length นะครับ ก็ให้ i บวกบวกนะครับ จากนั้นผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ เอาไว้เก็บผลไม้แต่ละชนิดนะครับ ก็จะอ่าสร้างตัวแปรชื่อว่า fruit แล้วก็ดึง fruits มาแล้วก็เข้าถึง index i นะฮะ ตรงนี้มันก็คือจะเป็นการเข้าถึงนะครับ element หรือว่าค่าทุกตัวใน array นะครับ ตัวนี้นะฮะ จากนั้นเก็บไว้ในตัวแปร fruit นะฮะ โอเค แล้วผมก็จะ console log fruit นะครับ อ่ากด save เห็นไหมครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะ loop ค่าออกมา apple banana mango ตามนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยเราสามารถเขียน for loop เนี่ยแบบสั้นๆกว่านี้ได้อีกนะครับ มาดูกัน ตรงนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็มาลองเขียนแบบสั้นๆกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะใช้ for นะครับ เราก็จะ let fruit นะครับ of fruits นะฮะ ก็คือเราจะสร้างตัวแปรตัวใหม่ขึ้นมา แล้วก็เอาค่าจากตัวแปรนี้มาก็จะเป็น let fruit of fruits แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ console log ได้เลยนะครับผม ก็จะ console log fruit นั่นเอง ก็ save นะฮะ อ่า ก็จะเห็นว่าค่าก็จะออกมาเหมือนเมื่อกี้เลยที่เราใช้ for loop แบบนี้นั่นเองนะครับผม เทคนิคต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการ assign ค่าหรือว่ากำหนดค่าถ้าเกิดว่ามันมีค่าอยู่จริงนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวมาให้ดูวิธีการแบบเดิมกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็อย่างเช่นผมเนี่ยมีตัวแปร port นะฮะ และผมก็จะมีการเช็คนะฮะว่าถ้าเกิดนะครับเรามี process นะฮะ env แล้วก็ port เนี่ยนะครับ ตรงนี้เราก็จะดึงตัวแปร port มานะครับ แล้วก็เก็บนะฮะค่านะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่ามี process env port เนี่ยนะครับ เราก็จะเก็บไว้ในตัวแปร port ตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับ เราก็จะ set port ให้มันเป็น ห้าพัน หรือว่า ห้าพัน นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีเดิมนะครับ ทั่วๆไปที่เราใช้กันนะครับ แต่ทีนี้มาดูแบบสั้นกว่านี้นะครับ ตรงนี้ครับเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ let port นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรฮะอ่า process env port ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้หรือว่าถ้าเกิดไม่มีก็จะให้ใช้เป็น ห้าพัน แทนนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นการใช้ template literals ใน JavaScript นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะดึงเอาตัวแปรเนี่ยมาแสดงผลร่วมกับ string ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแบบเดิมกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมี let นะฮะ name เก็บเป็นชื่อผมนะครับ แล้วก็จะมี let นะฮะอ่าเป็น age นะครับ ผมก็จะเก็บเป็น ยี่สิบสอง นะครับอ่าเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีอ่า car นะครับผม ก็จะเก็บเป็นอ่า Lambo แล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมต้องการเอา string ทั้ง สาม ตัวเนี่ยนะครับอ่ะ string สอง ตัวแล้วก็ตัวเลข หนึ่ง ตัวเนี่ยมาเชื่อมกันนะครับ ถ้าเป็นวิธีเดิมเนี่ยเขาจะใช้การอ่า concatenate ใช่ไหมครับ ก็คือผมจะ console log นะฮะ อ่าผมก็จะ concatenate ดึงตัวแปร name มาแล้วก็ใช้ตัวเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วย double quote ตรงนี้ผมก็จะเว้นช่องว่างหนึ่ง space นะฮะ แล้วก็บวกกับ age นะครับ จากนั้นก็จะบวกกับ car แบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ แบบนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะ ก็ข้อมูลจะออกมาปฏิภาณอายุ ยี่สิบสอง แล้วก็ Lambo อ่ะ ผมอาจจะเขียนให้มันสื่อความหมายนิดนึงนะครับ ก็คือ my name is นะครับ concat กับ name นะครับ แล้วก็ my age แล้วก็ตามด้วย my car นะฮะ กด save ดูเห็นไหมฮะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ my name is ปฏิภาณ my age twenty-two นะครับ my car Lambo นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนให้มันสั้นลงกว่านี้ได้ก็คือ เราสามารถใช้ตัวแปรเนี่ยร่วมกับ string ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้การ concatenate เลยนะครับ โอเค มาดูกันนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะ console log อีกตัวหนึ่งนะฮะ และผมเนี่ยจะใช้ template literal นะครับ ซึ่งมันจะเขียนอย่างนี้นะฮะ template literal นะครับ อ่า แบบนี้นะฮะ ผมจะตัดตรงนี้ออกไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็น backtick นะครับ ไม่ใช่ single quote นะครับ หลายๆ คนเนี่ยจะชอบเขียนผิดเป็น single quote แล้วก็จะบอกว่าข้อมูลไม่แสดงเพราะว่าใช้ผิดนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ข้างในนี้เราก็สามารถนะครับใช้ string ได้เลยก็คือ my name is ตามด้วย name ของผมเนี่ยครับ เวลาที่เราจะดึงเอาตัวแปรมาแสดงก็จะใช้ dollar sign ตามด้วยปีกกาแบบนี้นะครับ ก็ดึงตัวแปรมาอ่า my name is ปฏิภาณนะครับ แล้วก็อ่า my age is age นะครับ ตามด้วย my car is car แบบนี้นะครับ กด save ดูอ่าเห็นไหมครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าจะออกมาข้อมูลเนี่ยจะออกมาเหมือนกันเลย เห็นไหมฮะ ซึ่งตรงนี้ครับก็เลือกใช้เอาได้นะครับ ว่าเราอยากจะใช้แบบเป็นการ concatenate หรือว่าเป็นการใช้ template literals นะครับ ซึ่งการใช้ template literals เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นก็คือเราไม่จำเป็นต้อง concatenate string แบบนี้นะครับ อ่า นี่ฮะ เพราะว่าของเดิมเนี่ย เวลาที่เรา concatenate มันจะเยอะตรงที่มันจะมีพวกอ่า single quote หรือว่า double quote แล้วก็พวกเครื่องหมายบวกในการ concatenate นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น template literals เนี่ยก็คือใช้เป็น backtick นะครับ แล้วก็ข้างในนี้ใช้ string นะครับกับตัวแปรเนี่ยได้เลยแบบนี้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้งานกันดูได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการเก็บค่าใน object แบบ keys แล้วก็ values นะครับ ซึ่งในการเขียนแบบแต่ก่อนเนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดนะครับทั้ง key ทั้ง value เลยนะครับ แต่ว่าใน อี เอส ซิก เนี่ยใน JavaScript เวอร์ชันใหม่เนี่ยเราสามารถเขียนแค่ key อย่างเดียวก็พอนะครับ ซึ่งมันก็จะรู้ว่าเออควรจะเอา value ตัวไหนเนี่ยมาเก็บนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ การเขียนแบบเดิมก็คือแบบ อี เอส อ่า อี เอส ไฟว์ นะครับ ตรงนี้ผมอย่างเช่นผมมีตัวแปรนะฮะ ผมก็จะมี name นะครับ เหมือนเดิมเลย ปฏิภาณ ผมจะมี age นะครับ ยี่สิบสอง นะฮะ car Lambo Color นะครับ เป็น blue นะฮะ โอเคแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าผมต้องการเก็บค่าเนี่ยไว้ใน object ผมก็จะต้องสร้างตัวแปรชื่อว่า person นะครับ แล้วผมก็จะต้องนะครับกำหนดนะฮะ property ในนี้ก็อย่างเช่น name ใช่ไหมผมก็จะต้องดึง name มาเก็บนะครับ age ผมก็จะต้องดึงเอาตัวแปร age มาเก็บอ่า car ก็จะดึงเอา car มาเก็บนะครับ color ก็เหมือนกัน แบบนี้นะครับ จากนั้นผมลอง console log ดู person นะครับอ่าทุกคนก็จะเห็นว่านี่ครับ ก็จะ log ออกมาเป็น object แบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูลตามนี้ age car color name ตามนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ เราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชัน อี เอส ซิก เนี่ย ตรงเนี้ยผมไม่จำเป็นต้องอ่าดึงตัวแปรมากำหนดแล้วนะครับ ผมสามารถเขียนแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะก๊อปตรงนี้มานะครับ โอเค แล้วผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยลบออกไปเลยนะครับ แบบนี้เลย อ่ะ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องดึงเอาตัวแปรมา assign ละนะครับ กด save ดู เห็นไหมฮะว่าค่ามันก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยผมสามารถดึงเอาตัวแปรมาทำเป็น property name แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้ง key แล้วก็ value เลย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเดิมเนี่ย เราจะต้องกำหนดทั้ง key แล้วก็ value แบบนี้นะครับ ดังนั้นก็สามารถเขียนวิธีนี้ได้เลยในเวอร์ชันใหม่ๆนั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเขียนโค้ดได้สั้นลงนะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเทคนิคนะครับที่มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังศึกษา JavaScript อยู่นะครับ ยังไงก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเภานะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ